เมื่อคืนห้าแสน ขนาดขายเออ ขายแบบน่ารักน่ารัก เออ เออเมื่อคืนขายขายดีขายได้เรื่อยๆอ่ะเพราะว่าแบบเรื่อยๆน่ารักน่ารัก แต่วันเนี้ยคือถ้าไปอ่ะพ่อพยายามแบบว่าจะไม่ดื่มเพราะว่ามันมันสมองมันกำลังดี คือเวลามันคิดงานขายของอะไรอย่างเงี้ยลูกมันมันเออมันโฟมันกลัวกินแล้วมันอื้ออึงแล้วมันแบบว่าสามสี่วันกว่ามันจะกลับมาอะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่ได้ดื่มนานแล้วสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งสิบกว่าวัน สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ก็จะไป เอ่อ ตั้งเสาเอกเสาโทนะครับวันที่ยี่สิบหกนะครับทุกคนก็เอ่อไปเฮ็ดเฮียนให้ คุณป้านะครับ หลายคนก็ติดตามหลายคนติดตาม สร้างบ้านครบเด็กสร้างบ้านบ้านหลังที่เก้าสิบเก้า หลายคน แฟนข่าวอันนี้ดิวพูดตรงๆนะแม่แม่บอกว่าหลายคนบอกว่าคือสั่งหลายแท้สั่งแล้วไพซียูคือดิวอ่ะ แม่เข้าใจคนที่มันแบบ ทำทำอะไรที่แบบอยากให้มีแรงกระตุ้นในการทำงานไหมครับ คือที่ดิวสร้างบ้านให้ป้าดิวรู้สึกว่าตอนนี้ดิวก็ขี้เกียจ ขี้เกียจอ่าขี้เกียจทำงานดิวก็เลยรู้สึกว่าอยากหาอะไรก็ได้ที่ มันมีแรงกระตุ้นให้เราหาเงินได้เยอะๆก็เลยรู้สึกว่าเออทำบ้านให้ป้านี่แหละเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากพี่ก้อย ถ้าใครที่อยากจะแบบมีแรงบันดาลใจนะลองทำอะไรยิ่งใหญ่แล้วคุณจะมีแรงหาเงินจริงๆมันจะมีแรงหาบางคนแบบว่า ไม่ทำอะไรเลยไม่ทำนู่นทำนี่แล้วทีเนี้ยมันก็จะรู้สึกว่าเราจะไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เราจะไม่ได้บังคับตัวเอง จริงทุกคนอยู่ๆดิวนั่งเสียเงิน สามสี่ ล้าน เออดิวก็รู้สึกว่าเออก็ดิวอยากดิวก็อยากหาเพิ่มให้ได้มากกว่า สามสี่ ล้านที่แบบเสียไปอะไรเงี้ยเราคิดอย่างนั้น คุณดิวไม่ไปฟินคลับน้องชายบิ๊กเหรอคะต้องรอติดตามครับ รอติดตามครับ ไม่มีไม่มีที่ไหนในโลกที่ดิวไปไม่ได้ ไม่มีที่ไหนในโลกที่น้องดิวไปไม่ได้ อืม เอฟ ซี ตังค่ะเดินทางขอบคุณครับบินเที่ยงครับตอนนี้กินข้าวอยู่ ตอนนี้อยู่กับน้องเล น้องเลเลเลดี้เลย วันนี้บินสองคนก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคนบินตามไป ขอบคุณมากครับ อากาศร้อนนะทุกคนเสื้อก็เลยอาจจะคอกว้างนิดนึงนะครับ เอออากาศร้อน อากาศครับ ในกระเป๋าแว่นประมาณสามอัน คือกล้องใน Facebook มันสดมากเลยเนาะ เฮงเฮงปังปังเพื่อความสบายใจนะคะหลานขอบคุณครับดิวไม่ได้สบายใจที่ดิวทำบ้าน แต่ดิวสบายใจที่ดิวได้หาเงิน มีแรงหาเงิน ดิวไม่ได้สบายใจนะที่ดิวทำบ้านคือทำไม่ทำก็ได้บ้านมันไม่ได้เป็นโจทย์สำคัญแต่สิ่งสำคัญคือเราทำยังไงก็ได้ที่เราจะต้องมีแรงหาเงินในวัยอายุสามสิบ สามสิบสองคือดิวรู้สึกว่าร่างกายของเรามันไปต่อได้ได้ไกลมากอะไรอย่างเงี้ย ใช่ทุกคน คือถามว่า บ้านอ่ะ คือสร้างให้มดอยู่แล้วตอนเนี้ยคือ คือแฟนข่าวเขอใจฟิวน้องดิวบอกคือแบบทำไปเหอะอย่างน้อยๆเราก็มีแรงแรงแรงหาอยู่อย่างเงี้ย เออ กระเฮ็ดไป เอาน้ำไม่เย็นไหม บ้านป้าไข่เขาตีมาสองล้านห้านะครับแฟนคลับอยากถามราคาสองล้านห้า สองล้านห้าเนี่ยก็คือ จ่ายเป็นงวดงวดดิวก็เลยจ่ายงวดแรกอะล้านหนึ่ง ใช่ งวดแรกล้านหนึ่งแล้วก็อีกแค่ล้านสี่แสน เออล้านสี่แสนเกือบสองล้านห้าน่ะมันมันตกสองล้านสี่แสนห้าหมื่นนี่แหละ ไม่รวมบิวนะบิวก็น่าจะประมาณล้านหนึ่งอย่างเงี้ยก็เป็นสามล้านสามล้านห้าอย่างเงี้ย แต่บ้านใหญ่บ้านกว้างนะครับ สองร้อยกว่าตารางเมตรอ่ะสองร้อยกว่าเลยอ่ะตอนแรกเขาวัดมาร้อย ร้อยสี่สิบแปดเขาเขาวัดมาร้อยสี่สิบแปดตารางแล้วทีเนี้ย พี่ดิวก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเล็ก เขาเออเขาวัดมาเขาเขาตีราคาแบบ ล้านล้านต้นๆก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาอ่ะก็เลยแบบ ให้เขาเพิ่มไปอีก ให้เขาวัดวัดอีกเงี้ย คือพี่อยากได้ rate rate แบบบ้านชั้นเดียวสามล้านแฟนคลับบ้านชั้นเดียวสามล้านคือใหญ่มากเลยนะ ถ้าเทียบกันอ่ะ ชั้นเดียวอ่ะบ้านชั้นเดียวสามล้านคือ สร้างเองใหญ่มาก ขอบคุณมากครับคนละเอียดเหมือนกันแล้วพี่ดิว love love ใส่อันไหนก็เท่ อันนี้ใส่เสื้อมือสองนะ ใส่เสื้อตลาดนัดนะเนี่ยที่รักเนี่ยลุยลุยวินเทจ คอมเมนต์พี่ดิวไม่ขึ้นอ่ะเกิดจากอะไรอ่ะ
บักอะค่ะ
ฮะ เออ หรือปิดเครื่องเปิดใหม่อ่ะ กล้องสดมาก อืม ว้าว วันนี้เราต้องใช้พลังงานเยอะ เราต้องกิน อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ กินของหวานก่อนของคาวหรอ
เราคนเลิศอยู่แล้ว
อืม วันนี้นะครับดิวเข้าบ้านก่อนพอดิวเข้าบ้านก็ ตอนเย็นก็ไปขอนแก่น ก็คือสองจังหวัดวันนี้ ตอนเย็นไปอยู่ที่ฟินคลับขอนแก่น อืม ของเราสายการบินอะไร
แอร์เอเชีย
อ๋อ อืม แฟนคลับคนนี้บอกว่าอ้าวเห็นไม่ happy กับป้าไข่แล้วไม่ใช่หรอทำไมไปสร้างบ้านให้ป้าล่ะเพิ่งตามข่าว จะพูดว่าไงอ่ะ ขนาดคนเป็นแฟนกันยังทะเลาะกันได้เลย แล้วภาษาอะไรคนอื่น อืม สุขบ้างทุกข์บ้างด่าบ้างรสชาติชีวิต ถูกไหมครับบ่นบ้างด่าบ้างทะเลาะบ้างเราคือเสาหลักของบ้านนะครับเราไม่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นอะไรเลยหรอครับ อ่าน้องดิวถามนะ ถ้าเราเป็นเสาหลักของบ้านเราไม่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นอะไรสมมติแบบ ทำคนที่บ้านทำอะไรผิดไม่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นอะไรเลย เราคือ เดอะ แบกอย่างเงี้ย เออ อีกไม่กี่ปีก็ตายจากกันแล้วเราคิดอย่างนี้ทุกคน เราไม่รู้ว่าแม่กับป้าจะอยู่ได้ถึงสามร้อยปีหรือเปล่าคงไม่ถึง ใช่ มีโอกาสก็ทำไปครับ อืม ว้าว กะว่าจะงดของหวานนะเนี่ย หืม วันนี้ดิวได้นอนสว่างแน่เลยเพราะว่าดิวต้องไปฟินคลับด้วย เออ ต้องกินเยอะๆ อืม
คนดูสี่ร้อยนะ
อืม อืม อร่อย ครอบครัวทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติครับไม่ตีกันก็บุญแล้ว เนาะ ทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ ไม่ตีกันฟาดงวงฟาดงวงฟาดงาเป็นเรื่องปกติทุกครอบครัวไม่มีครอบครัวไหนไม่ทะเลาะกัน เชื่อดิวสิ ดิวท้าเลยไม่มีครอบครัวไหนไม่เคยทะเลาะกัน ยิ่งเป็นเรื่องเงินนะโอ้โหไม่ต้องสืบ บางบางบ้านนี่แทบจะเผาบ้านกันจริงๆบางทีพี่น้องคลานตามออกมาด้วยกันนี่ด่ากันชิบหาย อันนี้จริงๆ เอฟ ซี อันนี้ดิวพูดในมุมความจริง เราไม่ได้เกิดมาแบบอยู่ใน ครอบครัวที่โลกสวยอ่ะพ่อแม่แบบ ลูกกินข้าวลูก อีเหี้ยมึงทำไมตื่นสายจังเลยตื่นสายมึงจะเอาอะไรแดก เออ ถูกไหมครับ ลูกลูกลูกกินข้าวลูก พอดีอันพอดีแม่เตรียมกับข้าวไว้แล้วลูกมาหาทำกับข้าวเอง เออ เมื่อไหร่ลูกเมื่อไหร่ไอ้เมื่อไหร่มึงจะตื่นนอนกินบ้านกินเมืองมึงหรือไงอะไรอย่างเงี้ย อืม ทำไมอ่ะ ตอบพี่แบบอ่ะ เป็นเรื่องปกติครับ
บินเที่ยงห้า
ใช่ ทันไหม
ไม่ใช่เห็นมันอยู่แค่ตรงนี้
อืม เกยปลาสามใกล้ๆ ชีวิตเราอย่าโลกสวยที่รักเราแบบความจริง เดี๋ยวกลับบ้านไปอ่ะ เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวก็จะแบบ ไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุด อืม กินมื้อนี้แล้วจบเลยนะพ่อเนี่ยวันเนี้ย จริงจ้าพี่ดิวครอบครัวครอบครัวมีปัญหาทุกครอบครัวแหละที่รัก ทุกครอบครัว พี่บอกเลยนะไม่มีครอบครัวไหน เกิดมาแล้วก็แบบ อืมแม่ขอตังค์หน่อยเอาเอากี่ล้านนะลูก เอากี่แสนนะลูกแม่อยากได้รถไปซื้อเลยลูก
ลูก
เออ
ของหวานหมดของคาวมาต่อ
ของหวานหมดข้าวต้มต่อทุกคนมีใครเป็นเหมือนดิวไหมกินของหวานก่อนนะ ขอบคุณครับ ต่อด้วย ไม่ทุกข์นะทุกคนทุกวันนี้ไม่ถูกไม่ถูกใจนะ happy นะ อืม กินเยอะเดี๋ยวอ้วนนะ อยากอ้วน อยากอ้วนสักร้อยโล ไม่อ้วนสักที เนาะ
พี่จะกินเยอะขนาดไหนพี่มันก็ไม่อ้วน
เออแปลกเดี๋ยวบางคนกินเยอะมากเลยแต่ไม่อ้วน อ้าว โอเค หนูสั่งอะไร
ข้าวผัดกะเพราปู
ตะเกียบต้าเกียบ กินเก่งมากอยากอ้วนสักร้อยโลไม่เห็นอ้วนเลยทุกคนไม่เคยอ้วนอ่ะ อืม อืม อร่อย ทำไมพี่เบียร์กลัวเราตกเครื่องเหรอ
ใช่ค่ะพ่อพ่อรู้หรือเปล่าว่าเครื่องขึ้นเที่ยงห้านาที
อืม อร่อย อืม